สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านจิวเวลรี่ออนไลน์ การจัดส่งสินค้าทางร้านใช้ระบบปน อี เอ็ม เอส เมื่อจัดส่งแล้วจะส่ง tracking number ให้ เพื่อใช้ในการตรวจสอบขั้นตอนการจัดส่งสินค้า โดยใส่ข้อมูลเข้าไปใน ไลน์ Official หรือเว็บไซต์ไปรษณีย์ไทยค่ะ สินค้าวันนี้เป็นงานมือหนึ่งของญี่ปุ่นทั้งหมดยกเว้นงานสามสีค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวน Black Opal ออสเตรเลียล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สิบจุดหนึ่งหก กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแท่งรวม สองจุดศูนย์เก้า กะรัต โอปอล สามจุดสามศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เป็นงานจากญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ Black Opal เป็นอัญมณีที่มีสีสันแปลกตา โดยมีพื้นสีเป็นสีดำหรือสีเข้ม และมีเหลือบสีรุ้งที่เกิดจากการสะท้อนแสงภายในเนื้อพลอย เป็นอัญมณีที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูง เนื่องจากหายากและมีความสวยงามค่ะ ด้านในของก้านแหวนตอกวัสดุ พี ที เก้าร้อย กะรัตเพชรและกะรัตของโอปอลไว้นะคะ มีความเชื่อว่าโอปอลเป็นอัญมณีแห่งความหวัง ความรัก ใช้เสริมสร้างความสำเร็จและป้องกันอันตรายจากศัตรู รวมทั้งเป็นอัญมณีนำโชคค่ะ แหวนไพฑูรย์ประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดห้า กรัม ประดับไพฑูรย์ สิบสี่ เม็ด รวม สี่จุดเก้าศูนย์ กะรัต เพชร ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ไพฑูรย์เรียกอีกชื่อได้ว่าพลอยตาแมว ชื่อภาษาอังกฤษคือ Cat Eye Chrysoberyl มีความแข็งรองระดับลงมาจากเพชรและตระกูลคอรันดัมค่ะ มีหลายเฉดสี งานวันนี้มีไพฑูรย์สองวงค่ะ ไพฑูรย์มีลักษณะของผลึกเป็นรูปแปดเหลี่ยม มีจุดเด่นคือมีเส้นตรงพาดกลางหน้าพลอย ลักษณะคล้ายดวงตาแมวที่เกิดจากรอยภายใน ที่มีลักษณะเป็นเส้นใยไฟบัส เรียงตัวขนานกันภายในพลอยค่ะ ทำมุมสะท้อนกับแสงตกกระทบจนเกิดเป็นเส้นสีขาวตั้งฉากกับแนวขนานของเส้นใยไพฑูรย์ค่ะ เป็นงานแหวนหน้าใหญ่ที่ได้ไพฑูรย์เกือบห้ากะรัต งานดีไซน์สวยดูแปลกตาค่ะ แหวนเพชรยอดขนาด หนึ่งจุดหนึ่งหก กะรัต พร้อมใบเซอร์ จี ไอ เอ งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดแปด กรัม เพชรเม็ดยอดน้ำ แปดแปดถึงแปดเก้า สี โอ ถึง พี เลเซอร์ขอบเพชร เจียระไนแบบ cut corner rectangular คือทรงสี่เหลี่ยมที่ตัดขอบทั้งสี่ด้าน ความสะอาดอยู่ที่ ไอ เอฟ Internally Flawless Polishing Symmetry อยู่ที่ สอง Very Good นี้คือรายละเอียดของเพชรยอดเม็ดกลางค่ะ เหลี่ยมนี้ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยๆนะคะ เป็นเพชรที่สะอาดมากใบเซอร์อ่านว่าไม่มีมลทินธรรมชาติค่ะ เพชรบริวารเพชรเหลือง สิบ ตัง บ่าเพชรขาว สามสิบห้า ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดหกหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ความพิเศษของงานชิ้นนี้คือได้เพชรเม็ดยอดขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง กะรัตเศษ เป็นเพชรที่เจียระไนเหลี่ยมหายากค่ะ เพชรเล่นไฟวิบวับและล้อมด้วยเพชรเหลือง งาน setting เรียบหรูดูแพงได้เพชรที่สะอาดมากถึงขั้น ไอ เอฟ ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์หรือกล้องกำลังขยายหลายเท่าก็ไม่สามารถหามลทินธรรมชาติของเพชรได้ จัดว่าเป็นเพชรที่มีคุณภาพสูง ตำหนิในเนื้อเพชรแทบไม่มีให้เห็นค่ะ งานดีไซน์สวยนำเพชรขาวมาประดับบ่า วางจัดเรียงองค์ประกอบของแหวนได้ลงตัวค่ะ ถือว่าเป็นแหวนที่คุ้มค่าคุ้มราคาได้เพชรรวมถึงกะรัตกว่า สำหรับท่านที่มีเพชรกลมเยอะแล้วใช้เพชรเหลี่ยมบ้างก็ดูสวยดีค่ะ แหวนโลโดไลท์บ่าเพชรงานมือหนึ่ง เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่เจ็ด กะรัต โลโดไลท์ ห้าจุดเจ็ดแปด กะรัต หน้าพลอยสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โลโดไลท์คือโกเมนที่สีออกแดงอมชมพูหรือม่วงแดงค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานมือหนึ่งของญี่ปุ่นที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ ได้โลโดไลท์เม็ดใหญ่ที่เจียระไนทรงหลังเบี้ย ไม่ค่อยพบเห็นโลโดไลท์เจียระไนหลังเบี้ยเท่าไหร่ งานดูสวยแปลกตา มาบนตัวเรือนแพลทินัมหนาแข็งแรง เพชรที่ประดับขาวล้อไปกับความขาวของแพลทินัมเลยค่ะ สีของพลอยดูสวยเด่นตัดกับความขาวของเพชรได้ลงตัว เป็นงานทองหนักเกือบหนึ่งบาท งานสวยแข็งแรงค่ะ แหวนไพฑูรย์ล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก เก้าจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแท่งรวม ศูนย์จุดแปดแปด กะรัต คริสโตเบอริลแคทอายหรือไพฑูรย์ สองจุดแปดหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สามหมื่นหก พันห้าร้อย บาท ไพฑูรย์เป็นพลอยเนื้อแข็งหายากราคาสูง การเลือกซื้อไพฑูรย์ให้ดูที่เส้นพาดกลางหน้าพลอย พลอยที่ดีจะต้องคมชัด เส้นตรงยาวจรดขอบพลอยทั้งด้านบนและด้านล่าง โดยเส้นพาดกลางหน้าพลอยจะต้องเหลือบไปมาด้วย ซึ่งจะช่วยให้ไพฑูรย์มีความสมมาตรและมีความสมบูรณ์ค่ะ งานชิ้นนี้ได้ไพฑูรย์เจียระไนทรงกลมนะคะ เหลือบตาแมวเห็นชัดและจรดขอบบนขอบล่างสะบัดไปมาชัดเจน ไพฑูรย์เนื้อใสสวยและ setting ดูทันสมัยค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนงานสามสี ทับทิมมรกตเพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดแปด กรัม หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าแปดจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท งานสามสีเป็นงานสวยมีเสน่ห์ที่นำมรกต ทับทิมและเพชรซีกแบบรองทรัพย์ มาวางสลับจัดให้ดูสวยงาม เป็นแหวนหน้าใหญ่นะคะ ใส่แล้วดูเต็มหน้านิ้ว สำหรับท่านที่นิยมการแต่งกายไทยๆ ใส่ออกงาน มีงานสามสีประดับที่นิ้ว ก็เสริมให้การแต่งกายดูเข้ากับกาลเทศะได้ดีค่ะ เพชรซีกเม็ดใหญ่และเล่นไฟดีค่ะ ไซส์แหวนมาค่อนข้างใหญ่บริการลดขนาดแหวนให้ฟรีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ